สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับไม้น้ำอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าปลูกมากๆก็คือต้นมะลิน้ำนั่นเองค่ะ ต้นมะลิน้ำนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเหมือนต้นมะลิมากมายนะคะ ดอกของเขาเหมือนมะลิมากๆ มีสีขาวบริสุทธิ์นะคะ ออกดอกครั้งแรกก็จะดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ พอออกไปเรื่อยๆ ดอกของเขาก็จะประมาณขนาดเหรียญสิบนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์มะลิน้ำดอกขาวสะอาดนะคะ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นพันธุ์ดอกบิ๊กใหญ่ อันนี้ยังไม่ออกดอกเดี๋ยว ถ้าออกดอกแล้ว Tangmo จะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดาพื้นทั่วๆไปก็คือเป็นพันธุ์มะลิน้ำแบบดั้งเดิมค่ะ นี่นะคะ ดอกของเขาก็จะมีความสวยงามมาก วิธีการปลูกเราก็ปลูกในกระมังนะคะ ปลูกในทรงกว้างแบบนี้นะคะ ในกระมังแบบต่างๆ นี่นะคะ ปลูกในกระมังแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้หน่อที่แตกออกมา ปลูกในเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการปลูกนะคะ ก็คือปลูกในภาชนะที่มีความกว้างนั่นเองค่ะ อาจจะปลูกในกระถางนะคะ แต่ว่าใส่ในกระมังอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้ต้นมะลิน้ำที่แข็งแรง แล้วก็มีขนาดใหญ่ นอกจากเราปลูกในน้ำแล้วนะคะ เราก็ต้องวางไว้ในที่กลางแจ้ง เพราะว่ามะลิน้ำนอกจากชอบน้ำแล้วนะคะ เขาก็จะเวลาเราปลูกให้ได้หน่อได้ต้นที่แข็งแรง เราก็จะใช้แหน่แดงนะคะ ในการปลูกด้วย นี่นะคะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสารอาหาร แล้วก็ทำให้เป็นการปรับอุณหภูมิในน้ำ ก็จะทำให้มะลิน้ำของเรานะคะ แข็งแรงแล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้เราก็จะใช้ปุ๋ยบัวนะคะ ที่เป็นเม็ดๆในการใส่ลงไปใส่เดือนละครั้ง หรือสองเดือนครั้งแล้วแต่นะคะ ถ้ากอใหญ่เราก็ใส่เดือนละครั้ง ถ้ายังเป็นต้นเล็กเราก็ใส่สองเดือนครั้งนะคะ ดอกของเขาก็จะมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแสง นอกจากเราปลูกในน้ำเราต้องวางให้โดนแสงแดดนะคะ เพราะว่าการโดนแสงแดด เราจะทำให้ต้นของเขาแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญก็คือออกดอกสม่ำเสมอและออกดอกทั้งปีค่ะ อันนี้ก็คือเสน่ห์ของมะลิน้ำนะคะ ที่นอกจากมีความสวยงามแล้วก็ยังปลูกไม่ยุ่งยากนะคะ ลักษณะปลูกโดยทั่วไปก็เหมือนการปลูกบัวนั่นเองค่ะ แต่ง่ายกว่าการปลูกบัวเยอะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าสนใจใส่ต้นไม้ไปปลูกก็ติดต่อมาได้นะคะ ทางเพจ Tangmo WOW ค่ะ ขอบคุณค่ะ